สวัสดีนักเรียนป .5 โรงเรียนบ้านต้นปรงค่ะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2564 คาบที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์นะคะ อยู่กับครู Miw เหมือนเดิมค่ะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 ไปแล้วนะคะ โดยข้อที่ 6 กับ 8 เนี่ยครูเฉลยไปแล้ว แล้วก็ข้อที่ 5 กับ 7 เนี่ยครูให้นักเรียนทำเอง เรามาตรวจการบ้านกันก่อนนะคะมาดูเฉลยข้อที่ 5 ค่ะครูเนี่ยเฉลยไปทั้ง 2 วิธีเลยนักเรียนจะเลือกทำวิธีที่ 1 หรือว่าวิธีที่ 2 ก็ได้นะคะ ข้อที่ 5 ตอบว่าเศษ7ส่วน8น้อยกว่าเศษ9ส่วน10 ค่ะตรวจให้เรียบร้อยนะคะ ถูกตรวจถูก ใครผิดก็แก้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 7 ค่ะ เฉลยข้อที่ 7 ครูก็ทำให้ดูทั้ง 2 วิธีเหมือนกันนะคะ ตอบว่าน้อยกว่าถูกตัวถูกใครผิดก็แก้ให้เรียบร้อยค่ะตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้เราจะได้เรียนในหน้าที่ 10 ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละแล้วก็เศษเกินนะคะ เรามาดูว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละแล้วก็เศษเกินเนี่ยเราจะทำยังไง โดยในวันนี้เนี่ยครูจะสอนนักเรียนในข้อที่ 1 กับ 2 นะคะ ครูจะสอนนักเรียนข้อ 1 กับข้อ 2 แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อ 3 แล้วก็ข้อที่ 4 ด้วยตนเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยค่ะ วิธีทำข้อที่ 1 เขาให้เปรียบเทียบระหว่าง 11 เศษ9ส่วน10 กับ 12 เศษ1ส่วน4ค่ะ นักเรียนดูทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นจำนวนคละทั้ง2ตัวเลย โดยถ้าเกิดว่าเราเจอการเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละแบบเนี้ยขั้นแรกเนี่ยให้เราสังเกตตัวด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ามันมีค่าเท่ากันหรือไม่ ซึ่งข้อนี้ตัวด้านหน้ามันไม่เท่ากัน มันตัวหนึ่งมันเป็น 11 อีกตัวหนึ่งมันเป็น 12ถ้าเกิดว่าเรามองตัวเนี้ยมันมีค่าเป็น 11 กว่าๆตัวหลังเนี่ยมันมีค่าเป็น 12 กว่าๆ11 กว่าๆกับ 12 กว่าๆเนี่ยตัวไหนมันมากกว่ากันคำตอบก็คือ 12 กว่าๆมันก็มากกันอยู่มากกว่าอยู่แล้วนะคะ ข้อนี้เราสามารถตอบในใจได้เลยว่า 12 กว่าๆมันมีค่ามากกว่า 11 กว่าๆแต่เราจะเขียนแสดงวิธีทำยังไงล่ะเรามาดูเลยค่ะ วิธีทำเราก็เขียนว่าเนื่องจาก 11 มันมีค่าน้อยกว่า 12 แบบนี้นะคะ 11 เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า 12 เราก็มาเขียนตรงนี้ ดังนั้น ดังนั้นเราจึงได้ว่า 11 เศษ 9 ส่วน 10 น้อยกว่า 12 เศษ 1 ส่วน 4แบบนี้นะคะเดี๋ยวทบทวนอีกรอบ เนื่องจากว่า 11 มันมีค่าน้อยกว่า 12 เราจึงได้ว่า 11 กว่ามันจึงน้อยกว่า 12 กว่าแบบนี้นะคะ เราได้คำตอบมาเลยข้อนี้ไม่ยาก แค่นี้เองเขียนตอบได้เลยค่ะ 11 เศษ 9 ส่วน 10 น้อยกว่า 12 เศษ 1 ส่วน 4 หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยเมื่อเราเจอการเปรียบเทียบจำนวนคะที่ตัวหน้ามันไม่เท่ากันมันก็จะง่ายแบบนี้นะคะ นักเรียนจดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครยังไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถกดฟังซ้ำได้ทำความเข้าใจด้วยตนเอง ใครไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูได้นะคะ หรือว่าโทรมาถามก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่1ต่อไปเรามาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับข้อที่1ตรงที่ว่าข้อที่2มันเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละแต่ตัวด้านหน้าเนี่ยมันไม่เท่ากันตัวด้านหน้ามันเท่ากันนะคะ มันเป็น9เท่ากัน ในขณะที่ข้อที่1มันไม่เท่ากัน เราสามารถทำวิธีนี้ได้เลย แต่ข้อที่2ตัวด้านหน้ามันดันเท่ากัน แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจอจำนวนการเปรียบเทียบจำนวนคละที่ตัวหน้าเท่ากันแบบเนี้ยให้เราตัดตัวด้านหน้าทิ้งไปเลย เพราะว่ามันเท่ากัน มันก็ไม่มีความหมายที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ตัดทิ้งไปเลย หลังจากนั้นก็ให้เรานำตัวด้านหลังตรงเนี้ยเศษ5ส่วน10กับเศษ6ส่วน12เนี่ยมาเปรียบเทียบกันโดยการทำตัวด้านล่างให้เท่ากันเหมือนในหน้าที่9ได้เลยค่ะ เรามาดูว่าเราจะแสดงวิธีทำยังไง วิธีทำ ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือเรากำลังจะเปรียบเทียบเศษ5ส่วน10กับเศษ6ส่วน12นะคะ เศษ5ส่วน10กับเศษ6ส่วน12ทำจุดด้านหน้าหน่อย เพื่อเป็นการบ่งบอกว่ามันแยกตัวกันอยู่แบบนี้นะคะ เราก็เปรียบเทียบ2ตัวนี้ แต่เราเปรียบเทียบกันเลยไม่ได้ เพราะว่าตัวด้านล่างมันเป็นยังไงกันอยู่ มันยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำ10กับ12ให้มันเท่ากัน วิธีที่ง่ายสำหรับนักเรียนก็คือให้สลับกันคูณนะคะ10คูณ12กับ12คูณ10แบบนี้มันก็จะได้120ทั้ง2ตัว หรือถ้าเกิดว่าใครมองออกเนี่ยนักเรียนก็สามารถใช้ตัวเลขที่น้อยกว่านี้ได้คิดง่ายกว่านี้นะคะ ทำ10กับ12ให้มันเท่ากันบางคนเลือกที่จะนำ10มาคูณกับ6มันจะได้60และ12คูณกับ5มันก็จะได้60เหมือนกันนักเรียนสังเกตดูว่าตัวเลขตรงนี้มันจะน้อยกว่าตรงนี้นะคะนักเรียนจะเลือกคูณแบบไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนแต่ครูจะเลือกแบบนี้นะคะเพราะว่าครูชอบตัวเลขน้อยๆมากกว่ามันคิดง่ายกว่าค่ะ ครูจะนำ10มาคูณกับ6แล้วก็12มาคูณกับ5นะคะเพื่อที่จะทำให้มันทั้ง2ตัวเนี่ยกลายเป็น60แบบนี้ ต่อไปเราก็มาคูณตัวด้านบนตรงนี้ด้านบนก็คูณ6ด้วยนะคะ ส่วนตัวล่าง ก็คูณ5ด้วยตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะต่อไปมาหาผลคูณกันค่ะบนคูณบนล่างคูณล่างค่ะ5คูณ6 30 10คูณ6ได้60ต่อไปตัวด้านล่างค่ะ6 5 30 12คูณ5ก็ได้60ตอนนี้ตัวด้านล่างของเราเป็น60เท่ากันแล้วเราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะวิธีการตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับในหน้าที่9เลยค่ะมันเหมือนกับในหน้าที่9เป๊ะเลย พอด้านล่างเท่ากันแล้วเราก็นำตัวด้านบนมาเปรียบเทียบกันเลยผลสรุปว่ามันเป็น30เหมือนกันแสดงว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเราก็สามารถเขียนตอบได้เลยค่ะ ตอนตอบเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเนี่ยมาตอบได้เลยนะคะเพราะว่าคำถาม ต้นของเราเนี่ยมันเป็น9เศษ5ส่วน10กับ9เศษ6ส่วน12โจทย์ต้องการเปรียบเทียบ2ตัวเนี่ยเวลาเราเขียนตอบเราก็ต้องเอา2ตัวนี้มาเขียนตอบนะคะซึ่งเราได้แล้วว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากันแสดงว่า9เศษ5ส่วน10มันมีค่าเท่ากับ9เศษ6ส่วน12นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะเวลาเขียนตอบต้องเขียนตอบเหมือนกับสิ่งที่โจทย์ถามเพราะสิ่งที่โจทย์ถามคือตัวนี้ตอนตอบเราก็ต้องเอาสิ่งที่โจทย์อยากรู้ไปตอบนะคะ เขียนตอบเลย9เศษ5ส่วน10เท่ากับ9เศษ6ส่วน12ผลลัพธ์อยู่นี่นะคะเราหามาแล้วว่ามันเท่ากันดังนั้น2ตัวนี้จึงเท่ากับ แบบนี้ ได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างที่2ครูยกตัวอย่างทั้ง2ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จดทั้งข้อที่1และข้อที่2ให้เรียบร้อยใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย นักเรียนก็สามารถฟังซ้ำๆได้ หรือไม่ก็ทำความเข้าใจด้วยตนเอง หรือว่าสอบถามครูได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกรอบนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละทั้งข้อ1และข้อที่2 การเปรียบเทียบจำนวนคละ ถ้าเกิดว่าเราเจอจำนวนคละที่ตัวด้านหน้ามันไม่เท่ากันแบบนี้ นักเรียนสามารถนำตัวด้านหน้าเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ตอบได้เลย แบบนี้มันก็จะง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละที่ตัวด้านหน้ามันดันเท่ากันแบบนี้ ให้นักเรียนเนี่ยตัดตัวด้านหน้าทิ้งไปเลย ไม่ต้องมองนะคะ เพราะว่ามันเท่ากันแล้วไม่มีประโยชน์ที่เราจะเปรียบเทียบกัน ให้เรานำตัวด้านหลังเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลย ซึ่งมันอาจจะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันก็ได้นะคะ ให้นำตัวด้านหลังมาเปรียบเทียบกันเลย ซึ่งวิธีการเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับในหน้าที่ 9 นะคะ แบบนี้ เมื่อนักเรียนโจทย์ตัวอย่างที่ 1 และข้อที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนเนี่ยลงมือทำโจทย์ในข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูบอกใบ้ให้ว่าข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 เนี่ยวิธีการทำเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวอย่างในข้อที่ 2 เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนคละที่มีตัวด้านหน้าเนี่ยเท่ากันแบบนี้ นักเรียนก็สามารถตัดตัวด้านหน้าทิ้ง ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็นำตัวด้านหลังเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลย ตรงนี้นักเรียนก็เอาเศษ4ส่วน6มาเปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน9โดยการทำตัวด้านล่างให้เท่ากัน ตรงนี้ก็เปรียบเทียบเศษ2ส่วน7กับเศษ2ส่วน4นะคะ โดยการทำตัวด้านล่างให้เท่ากัน แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ตอนเขียนตอบอย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องตอบเหมือนโจทย์นะคะ มันเป็นจำนวนคละก็ต้องตอบเป็นจำนวนคละแบบนี้ สำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเอา ให้เรียนทีละนิดก็พอ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะได้ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ เมื่อนักเรียนทำทั้ง4ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูในโน้ตเหมือนเดิมนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ